ที่รายการโหนกระแสได้เปิดเผยคดีฉ้อโกงที่สร้างความสะเทือนใจ โดยมีผู้เสียหายสองรายออกมาเล่าประสบการณ์ถูกหญิงรายหนึ่งชื่อตุ๊กหลอกลวง โดยตุ๊กมักอ้างตัวว่าเป็นพยาบาล และมีสามีเป็นตำรวจยศร้อยตำรวจเอก หรือผู้กอง ประจำจังหวัดมหาสารคาม เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ ทั้งนี้ยังไม่ชัดเจนว่าตุ๊กเป็นพยาบาลจริงหรือไม่ แต่จากคำให้การของผู้เสียหายพบว่า แม้รูปแบบการหลอกลวงจะต่างกัน แต่มีจุดร่วมคือการใช้ตำแหน่งหน้าที่ และสถานะทางสังคม เป็นเครื่องมือหลอกล่อเหยื่อ ให้หลงเชื่อและทำตามข้อเสนอของเธอ ผู้เสียหายรายแรกคือคุณเค้กซึ่งเป็นอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้าน อสม ในจังหวัดอุดรธานี เธอเล่าว่ารู้จักตุ๊กในฐานะภรรยาของเพื่อนสามีที่เป็นตำรวจในพื้นที่ ต่อมาตุ๊กได้ทักมาทาง เฟซบุ๊ก เสนอให้ช่วยหาคนมาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ตรวจสุขภาพ โดยอ้างว่าจะมีงานตรวจสุขภาพพนักงานของภัตตาคารชื่อดังในจังหวัดอุดรธานี และบอกว่าเป็นโครงการที่จะมีงานต่อเนื่องไปทั่วภาคอีสาน ตุ๊กให้รายละเอียดว่าผู้ที่จะรับงานในตำแหน่งพยาบาลจะได้รับค่าจ้างวันละ หนึ่งพัน บาท ส่วนตำแหน่งผู้ช่วยพยาบาลจะได้วันละ เจ็ดร้อย บาท และสามารถชวนใครก็ได้มาทำงาน ไม่จำเป็นต้องมีประสบการณ์ คุณเค้กเห็นว่าเป็นโอกาสดี จึงชวนหลานสาวมาร่วมงาน หลังจากทำงานครั้งแรกผ่านไป ตุ๊กแจ้งข่าวดีว่าได้รับโควต้าจัดตั้งทีมตรวจสุขภาพจากโรงพยาบาลใหญ่ในกรุงเทพ และกระทรวงสาธารณสุข พร้อมขอให้คุณเค้กหาคนเพิ่ม จนทีมครบ สิบ คน เพื่อเตรียมลงพื้นที่ตรวจสุขภาพในหลายอำเภอ ต่อมาตุ๊กอ้างว่าจะจัดหาซื้อใบประกอบวิชาชีพพยาบาลให้กับทุกคน โดยผู้ร่วมงานต้องจ่ายค่าทำใบประกอบให้ตุ๊ก เนื่องจากหากถูกตรวจแล้วไม่มีเอกสารดังกล่าว จะมีความผิดตามกฎหมาย อีกทั้งยังมีการเรียกเก็บเงินค่าชุดฟอร์ม และค่าดำเนินการอื่นๆ อยู่ระหว่าง สองพัน ถึง ห้าพัน บาทต่อคน ขึ้นอยู่กับระยะเวลาการสมัครงาน ตั้งแต่ สาม เดือนไปจนถึง หนึ่ง ปี ด้วยความเชื่อใจ คุณเค้กและผู้ร่วมงานอีกหลายคนถึงขั้นลาออกจากงานประจำ รวมแล้วโอนเงินให้ตุ๊กเกือบ ห้าหมื่น บาท แต่เมื่อถึงกำหนดเริ่มงานในเดือนพฤศจิกายน กลับถูกเลื่อนหลายครั้งโดยอ้างว่าชุดยังไม่เสร็จ และเลื่อนเรื่อยมา จนคุณเค้กเริ่มสงสัย และตัดสินใจขอยกเลิกสัญญาพร้อมขอเงินคืน ตุ๊กนัดคุณเค้กมารับเงินคืนที่ค่ายตำรวจตระเวนชายแดนในจังหวัดอุดรธานี แต่กลับให้เพื่อนที่เป็นพยาบาลมาบอกแทนว่าจะโอนเงินคืนภายในหนึ่งสัปดาห์ ทว่าถึงกำหนดก็ไม่คืนเงิน และยังบ่ายเบี่ยงจะนำเงินสดมาให้ ก่อนจะปิดช่องทางการติดต่อทั้งหมด ทำให้คุณเค้กรู้แน่ว่าถูกหลอก จึงรวบรวมหลักฐานไปแจ้งความที่สถานีตำรวจภูธรเมืองอุดรธานี คุณเค้กเล่าทั้งน้ำตาว่า ตนถึงกับไปตามหาสามีของตุ๊กที่เป็นตำรวจตัวจริง แต่เมื่อเจอหน้าเขากลับบ่ายเบี่ยงไม่ให้คำตอบชัดเจน ต่อมาตุ๊กยังให้บุคคลหนึ่งมาแอบอ้างเป็นทนาย โทรมาขู่เธอว่าหากยังตามทวงหนี้ต่อไปจะถูกฟ้องร้อง ทำให้คุณเค้กตกอยู่ในสภาพสิ้นหวัง และไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใคร จึงตัดสินใจมาร้องเรียนผ่านเฮียเปียกช่วยด้วย
ผู้เสียหายรายที่สองคือคุณเอ อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี จากจังหวัดสุรินทร์ ซึ่งประสบเหตุลักษณะต่างออกไป เธอเล่าว่าได้โพสต์หาแหล่งรับจำนำรถบนเพจ Facebook จากนั้นตุ๊กติดต่อเข้ามาทางไลน์โดยอ้างว่าทำธุรกิจรับจำนำรถร่วมกับน้องชายและสามีที่เป็นตำรวจ หลังจากตกลงกัน ตุ๊กมารับรถ Honda Jazz ของคุณ เอ และจ่ายเงินสด แปดพัน บาท จากยอดจำนำ หนึ่งหมื่น บาท โดยหักดอกเบี้ยงวดแรก หนึ่งพัน บาท และค่าจอด หนึ่งพัน บาท เหลือเงินสดให้คุณ เอ แปดพัน บาท โดยไม่มีการทำสัญญา เพียงเก็บเอกสารของคุณ เอ ไว้ เวลาผ่านไปกว่า สอง เดือน คุณเอพยายามติดต่อขอไถ่รถคืนแทบทุกวัน แต่ตุ๊กมักอ้างสารพัด เช่น ต้องย้ายรถไปที่ใหม่ ต้องเปลี่ยนดอกเบี้ย รอเงินเดือนออกก่อน กระทั่งวันที่ สอง กันยายน ตุ๊กขาดการติดต่อไปอย่างสิ้นเชิง คุณเอจึงตัดสินใจโอนเงิน แปดพัน บาท ตามที่ตุ๊กเรียกร้องเพื่อไถ่รถคืน แต่กลับไม่ได้รับรถ และยังถูกบ่ายเบี่ยงให้โอนเพิ่มอีกกว่า สามพัน บาท ซึ่งคุณเอยืนยันไม่โอน เพราะได้ชำระครบแล้ว คุณเอจึงเริ่มสืบหาข้อมูลเอง จนพบว่ารถของเธอถูกนำไปจำนำต่อที่จังหวัดบุรีรัมย์ในราคา สามหมื่น บาท เธอติดต่อไปยังเฮียกบ ผู้รับจำนำรถและเล่าทุกเรื่องให้ฟัง เฮียกบยืนยันว่าผู้ที่นำรถมาจำนำใช้ชื่อว่าน้ำ โดยน้ำบอกว่ารถเป็นของเพื่อนชื่อตุ๊กที่มีสามีอยู่ต่างประเทศและเดือดร้อนเรื่องเงินตอนทำสัญญาตุ๊กเป็นคนมาเซ็นเอกสาร แต่สำเนาบัตรประชาชนที่ใช้เลือนราง และชื่อเจ้าของรถเป็นผู้ชาย แต่ตุ๊กอ้างว่าเป็นพ่อของตนเอง ตุ๊กผัดผ่อนการจ่ายดอกเบี้ยตลอดเวลา และยังโทรมาขอเงินเพิ่ม อ้างว่าลูกไม่มีค่านม หรือไม่มีเงินค่ารถกลับบ้าน จนยอดหนี้พุ่งเกือบ สี่หมื่น บาท กระทั่งความจริงถูกเปิดเผย เมื่อคุณเอติดต่อมาว่าเป็นเจ้าของตัวจริง เฮียกบจึงทราบแน่ชัดว่าถูกตุ๊กหลอกเช่นกัน ขณะออกรายการมีข่าวด่วนเข้ามาว่าตำรวจสามารถจับกุมตุ๊กได้แล้ว โดยทนายแก้วให้คำแนะนำว่าความผิดเดิมของเฮียกบจะเข้าข่ายรับของโจรหรือไม่นั้น ขึ้นอยู่กับว่าในวันที่รับรถเขารู้หรือไม่ว่ารถเป็นทรัพย์ที่ถูกยักยอกมา หากพิสูจน์ได้ว่าไม่รู้ก็ไม่ถือว่ามีความผิด อย่างไรก็ตามเฮียกบอาจมีความผิดใหม่ในข้อหายักยอกทรัพย์ หากยังคงครอบครองรถต่อไป ดังนั้นวิธีแก้ปัญหาที่ถูกต้องคือนำรถไปคืนตำรวจ พร้อมนัดหมายให้คุณเอไปรับรถคืน ส่วนความเสียหายด้านเงินที่ถูกตุ๊กหลอกเอาไป เฮียกบต้องไปดำเนินการตามกฎหมายเพื่อทวงคืนจากตุ๊กเอง คาดว่าหลังจากการจับกุมตุ๊กจะมีผู้เสียหายรายอื่นทยอยเข้าแจ้งความเพิ่มขึ้นอีกจำนวนมาก รวมถึงเฮียกบ กระทรวงสาธารณสุข และโรงพยาบาลเอกชนชื่อดัง ที่ถูกตุ๊กแอบอ้าง ก็ต้องไปแจ้งความดำเนินคดีฐานฉ้อโกงเพิ่มเติมด้วยเช่นกัน